สวัสดีคนที่หลงมาดูนะครับผม ยินดีต้อนรับสู่ NilNeko Channel นะฮะ วันนี้อยู่กับผม NilNeko ในเกม Warframe ก่อนจะเข้าไปชมคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันไว้ด้วยนะฮะ ส่วนใครที่กดไว้แล้วก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะฮะ มันเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆต่อไปนะ ไปเข้าเกมกันเลยดีกว่า โอเค ต่อไปจะเป็นการอัปเดตข่าวสารอ่า BaroKi'teer นะฮะ ในวันที่ หก เดือน สอง สองห้าหกเก้า นะฮะ จะมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวไปดูกันนะ ไหนดูซิของใหม่อ่าฮะ ยานดูดฝุ่นเหรอ อันนี้คือใหม่แล้วใช่ไหม น่าจะอันเดิมปะ มีแล้วนี่ ไม่เป็นไรซื้อไปก่อน อ่ะ เดี๋ยวไปดูที่ mod กันก่อน mod Prime เป็นไปได้ซื้อให้หมดนะฮะ อันนี้เป็น อ่า สไมเมอร์เมอร์นะฮะ ของเมลี่ อ่า จอ Electric Electric Status Chance ของปืนพก อันนี้ก็จำเป็น เป็นไปได้ก็ซื้อนะฮะ ต่อมาเป็น Prime Pistol Ammo อ่า อันนี้ mod แปลงกระสุนของ Pistol อันนี้ก็เป็นไปได้ซื้อเหมือนกัน อ่า Chilling Chilling Gap Prime Chilling Gap Shotgun อ่า Cold Damage อันนี้เป็นไปได้ก็ซื้อเหมือนกัน แล้วก็อะไรเนี่ย Oracle มูลี่ มูลี่เผา Oracle ของ Shotgun อ่ะ ทั้งหมดเนี่ยซื้อหมดเลยนะฮะ เออ เป็นไปได้ซื้อให้หมด mod Prime เดี๋ยวมันจะวนกลับมาเรื่อยๆนะฮะ แต่เป็นไปได้ซื้อไว้ก่อนก็ดีฮะ มันได้ใช้ตลอด ส่วน mod ไฟฟ้าอันนี้ก็ได้ใช้หลายงานเหมือนกัน เป็นไปได้ก็ซื้อนะฮะ อ่ะ ต่อมาเป็นของประดับตกแต่ง อันนี้แล้วแต่เลยว่าใครจะซื้อหรือไม่ซื้อนะฮะ อ่า แซนดาน่า อันนี้แล้วแต่ อ่า ที่แปะหัว Operator Drifter อันนี้แล้วแต่ครับ เป็นแฟชั่นเนาะ ต่อมาเป็นอก อ่า เกราะอก อันนี้ประดับนะฮะ แล้วแต่เลยครับ ต่อมาเป็นเกราะขา เป็นเซตเดียวกับอกเมื่อกี้ อ่ะ ต่อมาเป็น Mesa Immortal Skin อันนี้ใส่ Prime Toggle ได้นะฮะ มันก็จะเป็นลาย Mesa ประมาณนี้นะ ต่อมาเป็นเกราะขานะฮะ อันเซตเมื่อกี้ อ่า ขา Mesa จะบางนิดนึง ดูฝั่งนี้ก็ได้กัน อ่ะ ต่อมาจะเป็น อ่า ซีรีส์สนิมที่เป็นไอ้ดาบล่าเซนเทียนนะฮะ เป็น skin นะอันนี้ พาราไซซิต เออ อ่ะ อันต่อมาเป็น skin ของโพอาร์ม อันนี้ใส่ซอโพอาร์มเพียงได้นะ ใส่ skin polearm ทั่วไปก็ได้นะครับ โบได้ อันต่อมาเป็น อ่า หัว Sentinel อ่ะ มันจะเป็นอันเล็กๆนะฮะ ไอ้สีทองๆเนี่ย แค่นี้เลยนะ แค่นี้เลยนะ อ่ะ ต่อมาจะเป็น อ่า ลายโลตัส เป็น sigil ติดอก อันต่อมาเป็น ephemera ที่มาเกือบจะทุกรอบนะฮะ เป็น ephemera แบบพวกใบสนนะ อ่ะ ต่อไปเป็นอาวุธ อาวุธเป็นโพว่าแวนดอล อันนี้อะไรเนี่ย ไม้โบกเครื่องบิน ติดไฟฟ้า เล่น influ ได้ แต่ว่าแนะนำไปเล่นเป็น อ่า เก็บ mastery rank เก็บ mastery rank จะดีกว่านะฮะ ไม่ได้ดีขนาดนั้น อืม ไอ้นี่ Prisma อีโต้คู่ อันนี้ก็เก็บ mastery เหมือนกัน ไม่ได้ดีขนาดนั้น แต่เล่นแก้ขัดได้ครับ ต่อมา Prisma ชักหน้า อันนี้ อันนี้ขึ้น In Cannon ได้ อันนี้แลกได้ ใช้งานได้จริงนะฮะ เก็บ mastery rank ด้วย แล้วก็เอาไปทำ In Cannon ได้ด้วยนะ ต่อมาเป็น Prisma เกเรล็อกสไนอ่า mastery rank อย่างเดียว อ่ะ ต่อไป อ่า ดูดฝุ่น อันนี้เป็นเครื่องดูดฝุ่น มันถ้าวางในยานมันจะค่อนข้างเกะกะ เออ เป็นประดับแล้วกัน เป็น เป็นเครื่องดูดฝุ่น อ่ะ ต่อมาเป็น Neo โอ หนึ่ง อ่า ข้างในกระหล่ำมันจะเป็น Forma Blueprint Odonata Prime น่าจะเป็นชิ้นหัวปะ Wolf Prime Wolf Prime Blueprint อ่า Arc Leg Prime Blueprint Wolf Prime System Blueprint Odonata Prime Wing Blueprint นะฮะ เออ ใครขาดชิ้นไหนก็ลองมาแลกกันดูนะฮะ ต่อมาเป็นสี plate สีที่ใช้แต้ม Ducat ในการแลก อันนี้ค่อนข้างสวยนะ ถ้าใครไม่ชอบก็ข้ามครับ ต่อมาเป็น skin ของไลเซต เออ เป็นแค่ลายเสร็จนะ skin อย่างเดียวนะฮะ อ่ะ ต่อมาเป็น อ่า โดรนดูดฝุ่นอีกอันนึง เป็นแบบของ baro แล้วกัน ต่อมาเป็น Orokin Tower อ่า เป็นซีนถ่ายรูปนะฮะ ต่อมาเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะ โมเดลเอาไว้ตั้งบนยาน ของตกแต่ง อ่ะ ต่อมาเป็นลายของหมา ลายของคูโบ ก็จะเป็นลายประมาณนี้ แล้วก็มีสีมาให้ด้วย สามอัน สีคีเทีย อ่ะ ต่อมาเป็น quest อ่า ตัวละคร Inaros นะฮะ ใครยังไม่ได้ทำ อ่า Warframe Inaros สามารถมากด quest นี้ไปทำได้นะฮะ แล้วก็เหมือนเดิม ถ้าเอา Inaros Prime มา มันจะมี quest พิเศษด้วยนะฮะ อ่ะ สรุปกันอีกครั้งหนึ่ง Mod Prime เป็นไปได้แลกนะครับ สี่ใบ แล้วก็จอยอีกหนึ่งใบนะฮะ อันนี้สำคัญเนาะ ต่อมาเป็นอาวุธ อาวุธเป็นไปได้ก็แลกทั้งหมดนะฮะ Mastery Rank ได้ทุกชิ้นนะ แล้วก็ Prisma Chakna อันนี้ใช้ได้จริงนะ ขึ้น In Cannon ได้เนาะ อ่ะ ต่อมาจะเป็นช่วงของกล่องเร็วนะฮะ อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ อ่า boost ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ ผมโอเคหมด อ่ะ ไปเลย Tracking โอเค Orokin Catalyst อันนี้ได้ใช้นะ อ่ะ ประมาณนี้สำหรับ baro ในรอบนี้นะ ค่อนข้างแห้งกันเลยทีเดียว
ประมาณนี้นะฮะสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันไว้ด้วยนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้า Have a new day นะทุกคน บาย